ปราสาทสด๊กก๊อกธม หรือเรียกว่าปราสาทพร้าว โดยสด๊กก๊อกธมแปลว่าต้นกกใหญ่ ปราสาทตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา สร้างด้วยหินทรายและศิลาแลง เป็นปราสาทหินสร้างขึ้นตามลักษณะศิลปะเขมร แบบคลังบาปวน ประกอบด้วยปรางประธานหนึ่งองค์ และบรรณาลัยสองหลัง ล้อมรอบด้วยระเบียงคด ปราสาทสด๊กก๊อกธม เป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก ในศิลปะเขมรแบบคลังและแบบบาปวน แผนผังของปราสาทสด๊กก๊อกธม เป็นแผนผังที่ใช้แกนเป็นหลัก โดยทางดำเนินมุ่งเข้าสู่โบราณสถานด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งมุ่งเข้าสู่บาราย ซึ่งตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกของโบราณสถาน จุดศูนย์กลางของปราสาทคือ ปราสาทประธาน ตั้งบนฐานเป็นชั้น หันหน้าไปทางทิศตะวันออก โดยหันเข้าที่ตั้งของบรรณาลัยอีกสองหลัง ซึ่งจะหันหน้าเข้าหาปราสาทประธานทางทิศตะวันตก ทั้งปราสาทประธานและบรรณาลัยมีระเบียงคดล้อมรอบ ระเบียงคดจะมีโคปุระทั้งสี่ทิศ แต่โคปุระด้านทิศตะวันออก เป็นโคปุระที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และเป็นช่องทางเข้าออกเพียงทางเดียว คติในการสร้างปราสาทสด๊กก๊อกธม ได้มีการค้นพบโบราณวัตถุสำคัญที่พบได้แก่ศิลาจารึกสองหลัก หลักแรกจารึกด้วยอักษรขอมโบราณ ภาษาเขมร ตรงกับปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ในรัชสมัยพระเจ้าวรมันที่สี่ เนื้อหากล่าวถึงพระราชาเขมรองค์หนึ่ง ทรงมีพระบัญชาให้ปักศิลาจารึกหลักนี้ไว้ ไว้ประกาศการกัลปนาข้าทาสแด่ศาสนสถาน การดูแลและถวายสิ่งของแก่ศาสนสถาน และไม่ควรนำสิ่งของเหล่านี้ไปใช้ในราชการอื่น ส่วนจารึกที่สอง จารึกด้วยอักษรขอมโบราณ ภาษาสันสกฤตและเขมร กล่าวถึงประวัติตระกูลพราหมณ์ของพราหมณ์สทาศิวะ หรือชเยนทรวรมัน พราหมณ์ผู้สร้างปราสาทสด๊กก๊อกธม ซึ่งในจารึกระบุว่าได้สร้างศาสนสถานในปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า โดยพราหมณ์สทาศิวะได้ทูลขอให้พระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สอง ฟื้นฟูดินแดนแห่งภัทรปัตนะ ซึ่งถูกทำลายลง พระองค์จึงโปรดให้ฟื้นฟูดินแดนดังกล่าว และสร้างศาสนสถานประจำภัทรปัตนะ มีนามว่าภัทรนิเกตนะ วัตถุประสงค์ของการสร้างปราสาทในวัฒนธรรมเขมรโบราณนั้น เพื่อเป็นศาสนสถานสำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา อีกยังเป็นศาสนสถานประจำรัชกาลของพระมหากษัตริย์ หรือเป็นศาสนสถานประจำตระกูลของเหล่าพราหมณ์ชั้นสูง รูปแบบของปราสาทเป็นการจำลองจักรวาลทางศาสนาโดยมักจะสร้างศาสนสถานอยู่บนที่สูงเช่นบนภูเขาหรือถ้าไม่ได้ตั้งอยู่บนภูเขาก็จะสร้างบนฐานสูง ดังนั้นแผนผังของปราสาทสด๊กก๊อกธมจึงเป็นการจำลองเขาไกรลาศหรือเขาพระสุเมนซึ่งเป็นที่ประทับของพระศิวะ กล่าวคือปราสาทประธานเป็นปราสาทที่ตั้งบนฐานเป็นชั้นเปรียบเสมือนเขาไกรลาศและทางดำเนินที่มุ่งเข้าหาปราสาทประธานเปรียบเสมือนสะพานรุ้งที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ที่เป็นที่ประทับของเทพเจ้านั่นเอง สำหรับปราสาทสด๊กก๊อกธมนั้นตามประวัติที่กล่าวถึงในศิลาจารึกสด๊กก๊อกธมหลักที่สองทำให้ทราบได้ว่าศาสนสถานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นตามพระบัญชาของพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองในปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า โดยมีพระราชประสงค์ประทานแด่พระราชครูที่ลาสิกขาจากสมณเพศที่มีนามว่าศรีชเยนทรวรมันหรือนามเดิมว่าสทาศิวะ โดยที่พระครูผู้นี้มีศักดิ์เป็นพระชามาดาของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งอีกทั้งยังเป็นผู้ประกอบพิธีบรมราชาภิเษกถวายแก่พระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สอง ปราสาทสด๊กก๊อกธมนี้สร้างขึ้นในศาสนาพราหมณ์ลัทธิไสยวนิกายโดยมีคติความเชื่อลัทธิเทวราชดังที่กล่าวไว้ในจารึกปราสาทสด๊กก๊อกธมสองกล่าวถึงการสถาปนาศิวลึงสององค์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระศิวะเทพสูงสุดในศาสนาพราหมณ์ บริเวณปราสาทพบชิ้นส่วนฐานโยนีและร่องรอยของท่อสมสูตรหรือท่อน้ำซึ่งต่อออกมาภายนอกปราสาทเป็นหลักฐานที่สอดรับกับในจารึกซึ่งกล่าวถึงสถาปนาศิวลึง ลักษณะทางสถาปัตยกรรม บารายคือสระน้ำขนาดใหญ่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของปราสาทตามคติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์บารายเป็นสัญลักษณ์ที่เปรียบเสมือนทะเลสาบสีทันดร บารายเป็นที่กักเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่เป็นระบบชลประทานในสมัยโบราณเพื่อส่งน้ำไปยังไร่นาของชาวบ้านตามหมู่บ้านต่างๆใช้ในการทำเกษตรกรรม ทางดำเนิน ทางดำเนินตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์เปรียบเสมือนสะพานสายรุ้งคือเป็นทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ ทางดำเนินที่ปราสาทสด๊กก๊อกธมนี้มีทั้งหมดสามช่วงเป็นทางดำเนินจากโคปุระด้านทิศตะวันออกของกำแพงแก้วถึงบารายบริเวณด้านทิศตะวันออกของทางดำเนินช่วงที่หนึ่ง ช่วงที่สอง เป็นทางดำเนินจากโคปุระด้านทิศตะวันออกของกำแพงแก้วถึงโคปุระด้านทิศตะวันออกของระเบียงคด ช่วงที่สามเป็นทางดำเนินจากโคปุระด้านทิศตะวันออกของระเบียงคดถึงปราสาทประธาน ทางดำเนินช่วงที่หนึ่งและสองปูพื้นด้วยศิลาแลงส่วนช่วงที่สามมีศิลาแลงเป็นกรอบทางภายในบดอัดด้วยเม็ดแลง ทางดำเนินทั้งสามช่วงปักเสานางเรียงประดับสองข้างทาง เสานางเรียง เสานางเรียงหรือเสานางจรัญมีลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมทำจากหินทรายฐานมีรูปทรงสี่เหลี่ยมสลักลวดลายตัวเสาเป็นแท่งสี่เหลี่ยมเรียบหัวเสาคล้ายดอกบัวตูม เสานางเรียงที่ปราสาทสด๊กก๊อกธมปักอยู่ทั้งสองด้านของทางดำเนินทั้งสามช่วง และปักบริเวณลานภายในระเบียงคดล้อมรอบปราสาทประธาน บารายขนาดเล็ก ตั้งอยู่นอกกำแพงแก้วบริเวณทิศเหนือของทางดำเนินมีลักษณะเป็นสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมขอบสระก่อด้วยศิลาแลงโดยเว้นทางเดินเข้าบริเวณกึ่งกลางขอบสระด้านทิศใต้ กำแพงแก้วก่อด้วยศิลาแลงมีลักษณะเป็นกำแพงทึบ ฐานกำแพงแก้วเป็นฐานเรียบๆส่วนบนของกำแพงเป็นชั้นบัวหงาย หลังกำแพงสลักโค้งเป็นรูปครึ่งวงกลม กำแพงแก้วมีโคปุระด้านทิศตะวันออกเพียงด้านเดียว ส่วนด้านทิศตะวันตกมีเพียงช่องประตูขนาดเล็กเท่านั้น โคปุระชั้นนอกหรือโคปุระของกำแพงแก้วนั้นมีด้านทิศตะวันออกเพียงด้านเดียวเป็นอาคารที่มีแผนผังรูปกากบาทก่อด้วยหินทรายบนฐานศิลาแลงตั้งอยู่กึ่งกลางกำแพงแก้วมีห้องขนาบด้านข้างสองห้องซึ่งสามารถทะลุถึงกันได้ มีการเจาะหน้าต่างหลอกมีซุ้มประตูทางเข้าสามซุ้มเป็นซุ้มประตูประธานอยู่ตรงกลางและซุ้มประตูรองขนาดเล็กขนาบด้านทิศเหนือและทิศใต้ บริเวณซุ้มประตูโคปุระของกำแพงแก้วจะมีภาพสลักบริเวณหน้าบันและทับหลังทั้งด้านนอกและด้านในเช่นบริเวณโคปุระทิศตะวันออกบริเวณโคปุระทิศตะวันออกด้านนอกจะปรากฏหน้าบันสลักภาพศิวะนาฏราชแกะสลักภาพเล่าเรื่องล้อมรอบด้วยลวดลายพันพฤกษาในกรอบสามเหลี่ยมด้านล่างสลักภาพบุคคลแสดงท่าร่ายรำ บริเวณทับหลัง เหลือภาพสลักเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นโดยสลักเป็นพวงมาลัยที่มีเฟื่องอุบะมาแบ่งตรงกลาง ด้านล่างของท่อนพวงมาลัยประดับลายใบไม้ม้วน ด้านบนของท่อนพวงมาลัยประดับลายใบไม้ โคปุระทิศตะวันออกด้านในฝั่งทิศเหนือ ปรากฏหน้าบันสลักภาพนารายณ์บรรทมสินธุ์ล้อมรอบด้วยลวดลายพันพฤกษาในกรอบสามเหลี่ยมด้านล่างสลักภาพนารายณ์บรรทมสินธุ์โดยพระนารายณ์บรรทมตะแคงซ้ายเหนือพระยาอนันตนาคราชโดยใช้พระหัตถ์หน้าขวารองรับพระเศียร ที่พระนาภีมีก้านดอกบัวผุดขึ้นมา และมีพระพรหมประทับนั่งอยู่เหนือดอกบัวนั้น พระลักษมีประทับนั่งอยู่ตรงปลายพระบาทบริเวณด้านข้างของพระพรหมมีรูปบุคคลถือกระบอง ส่วนบริเวณทับหลังคงเหลือภาพสลักเกือบสมบูรณ์ โดยสลักเป็นภาพบุคคลที่คงเหลือเฉพาะครึ่งตัวด้านล่างประทับนั่งในท่ามหาราชลีลาเหนือฐานบัวที่ตั้งอยู่บนหน้าการซึ่งคล้อยต่ำลงมาจนถึงขอบล่างสุดของทับหลังหน้าการ โคปุระทิศตะวันออกด้านในฝั่งใต้ ปรากฏหน้าบันแกะสลักลวดลายพันพฤกษาในกรอบสามเหลี่ยมและในบริเวณทับหลังสลักภาพบุคคลประทับนั่งในท่ามหาราชลีลาในกรอบสามเหลี่ยมบนฐานบัว ใต้รูปบุคคลมีสิงห์สองตัวยืนย่อขาและหันหน้าออกทั้งสองด้าน สิงห์ทั้งสองตัวใช้มือจับท่อนพวงมาลัยที่คายออกมาท่อนพวงมาลัยโค้งขึ้นจนเกือบกึ่งกลางของทับหลังและตกลงมาที่ปลายทับหลังทั้งสองด้าน ด้านล่างของท่อนพวงมาลัยประดับลายใบไม้ม้วนด้านบนของท่อนพวงมาลัยประดับลายใบไม้เป็นต้น ระเบียงคดเป็นอาคารล้อมรอบปราสาทประธานรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีโคปุระทั้งสี่ด้านแต่เข้าออกได้ด้านทิศตะวันออกด้านเดียวเท่านั้น มุมของระเบียงคดแต่ละมุมมีซุ้มประตูหลอก ระเบียงคดตั้งอยู่บนฐานปัดก่อด้วยศิลาแลง ตัวอาคารด้านในก่อด้วยหินทรายโดยก่อผนังเป็นช่องหน้าต่างเปิดเข้าสู่ลานด้านใน ผนังด้านนอกก่อด้วยศิลาแลงทึบพื้นทางเดินภายในปูด้วยศิลาแลง ส่วนหลังคาซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นโครงสร้างไม้มุงด้วยกระเบื้องดินเผาได้ผุพังทลายไปตามกาลเวลา บารายระหว่างกำแพงแก้วและระเบียงคด ตั้งอยู่ล้อมรอบปราสาทเปรียบเสมือนห้วงมหาสมุทรที่ล้อมรอบเขาไกรลาสมีลักษณะคล้ายรูปปีกกาโดยเว้นทางเดินด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกไว้ ปราสาทประธาน ปราสาทประธานเป็นอาคารที่เป็นจุดศูนย์กลางของปราสาทสด๊กก๊อกธมซึ่งเปรียบเสมือนเขาไกรลาสหรือเขาพระสุเมนอันเป็นที่ประทับของพระศิวะและเป็นที่ประดิษฐานศิวลึงที่เป็นรูปเคารพแทนองค์พระศิวะ ปราสาทประธาน มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหันหน้าไปทางทิศตะวันออกและมีเสานางเรียงประดับอยู่รอบบริเวณซึ่งประกอบด้วยส่วนสำคัญสามส่วนคือส่วนฐานส่วนเรือนธาตุและส่วนยอด ส่วนฐานเป็นฐานเขียงในผังสี่เหลี่ยมย่อมุมทำจากศิลาแลงหนึ่งชั้นและหินทรายหนึ่งชั้นโดยกึ่งกลางทั้งสี่ด้านของฐานได้สกัดเป็นบันไดทางขึ้นเอาไว้ ส่วนเรือนธาตุคือส่วนที่ถัดขึ้นไปจากฐานอยู่ในผังสี่เหลี่ยมส่วนล่างของเรือนธาตุเป็นบัวเชิงที่ประกอบด้วยบัวคว่ำและลูกแก้วอกไก่ ถัดขึ้นไปเป็นผนังมีประตูทั้งสี่ด้านแต่สามารถเข้าออกได้ทางด้านทิศตะวันออกเพียงด้านเดียวส่วนอีกสามด้านเป็นประตูหลอกที่สลักลวดลายเลียนแบบประตูจริงประตูทั้งสี่ด้านประดับด้วยเสากรอบประตูแปดเหลี่ยมเหนือช่องประตูขึ้นไปเป็นทับหลังและหน้าบันซ้อนชั้นลดหลั่นกันกรอบหน้าบันสลักเป็นพญานาคห้าเศียรลำตัวพญานาคคดเคี้ยวและบรรจบกันที่จุดสูงสุดของหน้าบัน ภาพสลักบริเวณทับหลังของปราสาทประธาน คงเหลือในด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตก โดยภาพสลักปราสาทประธานด้านทิศตะวันออก ปรากฏหน้าบันสลักภาพศิวะคชาสูรเป็นภาพบุคคลประทับในซุ้มสามเหลี่ยม ส่วนกลางหน้าบันกระเทาะสูญหายไป ส่วนทับหลังได้สลักเป็นลายพวงมาลัยที่มีเฟื่องอุบะมาแบ่งตรงกลาง ด้านล่างของท่อนพวงมาลัยประดับลายใบไม้ม้วน ด้านบนของท่อนพวงมาลัยประดับลายใบไม้ ส่วนยอดของปราสาทประธาน มีลักษณะเป็นชั้นเชิงบาตรคือเป็นอาคารจำลองที่ซ้อนชั้นลดหลั่นกันห้าชั้น ในแต่ละชั้นประกอบด้วยเรือนธาตุซุ้มประตู ทับหลังและหน้าบันซ้อนชั้นลดหลั่นกัน ภายในทับหลังและหน้าบันสลักเป็นภาพบุคคลและลวดลายพันพฤกษา ด้านหน้าซุ้มประตูประดับกลีบขนุน บริเวณมุมของแต่ละชั้นประดับด้วยนาคปัก ทำให้ยอดของปราสาทประธานสอบลงจนมีลักษณะเป็นทรงพุ่ม ส่วนยอดบนสุดของปราสาทเป็นรูปทรงกลดที่ทำจากหินทราย ภายในปราสาทประธานมีห้องสำหรับประดิษฐานรูปเคารพหรือที่เรียกว่าห้องคันคฤหะ บรรณาลัย คืออาคารที่ใช้เป็นที่เก็บคัมภีร์หรือห้องสมุดและอาจเป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพรอง บรรณาลัยที่ปราสาทสด๊กก๊อกธมมีสองหลัง ตั้งอยู่บริเวณทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกเฉียงใต้ของปราสาทประธาน มีลักษณะเหมือนกันคือเป็นอาคารรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีมุกด้านหน้าหันหน้าเข้าหาปราสาทประธานคือด้านทิศตะวันตก มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมเป็นอาคารที่มีมุกด้านหน้าคือด้านทิศตะวันตกของตัวอาคาร ฐานอาคารเป็นฐานบัวคว่ำ ประตูประดับด้วยเสากรอบรูปทรงแปดเหลี่ยมสลักลวดลายวงแหวน ถัดขึ้นไปเป็นทับหลังและชั้นหน้าบันที่ลดหลั่นกันสองชั้น หลังคาโค้งก่อด้วยหินทรายสันนิษฐานว่าเป็นโครงสร้างไม้มุงด้วยกระเบื้องดินเผาพังทลายไปหมดแล้ว